ตำรวจภูธรจังหวัดน่านขอแสดงความยินดีวันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิตำรวจภูธรจังหวัดน่านและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในโอกาสอันสำคัญนี้พวกเราทุกคนได้มารวมตัวกันเพื่อแสดงความยินดีและชื่นชมแก่ข้าราชการตำรวจที่กำลังเกษียณอายุราชการตำรวจภูธรจังหวัดน่านประจำปี 2567 ในวันนี้ถือเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของเหล่าข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดน่านผู้ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อความปลอดภัยและให้ความยุติธรรมความสงบสุขของพี่น้องประชาชนตลอดช่วงเวลาการทำงานในหน้าที่ของท่านที่ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากต่ออุปสรรคได้สร้างเกียรติประวัติให้กับองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติและประเทศชาติวันนี้พวกเราไม่เพียงแค่มาร่วมแสดงความขอบคุณแต่ยังต้องการสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ในหน้าที่ที่ท่านได้ปฏิบัติมาโดยตลอดเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการตำรวจรุ่นใหม่และยังคงยืนหยัดในหัวใจของประชาชนในการเสียสละและความอุตสาหะของท่านทุกคนคือแรงผลักดันสำคัญในสังคมเป็นต้นแบบตัวอย่างที่ดีสื่อไปในวันเกษียณอายุราชการตำรวจภูธรจังหวัดน่านท่านคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พระเอกตัวจริงในหัวใจของประชาชนและเหล่าข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดน่านตลอดไป
คืนแรมริบหรี่มีเพียงแสงดาว แวววามวับวาวฉันรักดาวโอ้ดาวแสนซื่อ ไม่เคยลืมจะพ้าดังคำร่ำลือเหมือนคนดังเด่นนามระบือ คนนั้นคือดารา ดาวระยิบอยู่ดูงามละลาน แต่ดาวสามพรานวะวับวามเด่นงามยิ่งกว่า ตลอดวัน เชิดฉันงามระยับตา ฉันและเธอต่างรอเวลา ให้ดาวนั้นมาเป็นของเธอ ฝันฉันฝัน สักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออจะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น ติดดาวที่บ่ากลับมาให้ชม ดูน่านิยม ทุกสังคมกล่าวชมหอมกรุ่น อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูลกับคนรักคุณเป็นขวัญดาว ฝันฉันฝัน สักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออจะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น ติดดาวที่บ่ากลับมาให้ชม ดูน่านิยม ทุกสังคมกล่าวชมหอมกรุ่น อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูลกับคนรักคุณ เป็นขวัญดาวแรมริบหรี่มีเพียงแสงดาว แวววามวับวาวฉันรักดาวโอ้ดาวแสนซื่อ ไม่เคยลืมจะพ้าดังคำร่ำลือเหมือนคนดังเด่นนามระบือ คนนั้นคือดารา ดาวระยิบอยู่ดูงามละลาน แต่ดาวสาพรานว่าวับวามเด่นงามยิ่งกว่า ตลอดวัน เชิดฉันงามระยับตา ฉัน และเธอต่างรอเวลา ให้ดาวนั้นมาเป็นของเธอ ฝันฉันฝัน สักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออจะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น ติดดาวที่บ่ากลับมาให้ชม ดูน่านิยม ทุกสังคมกล่าวชมหอมกรุ่น อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูลกับคนรักคุณเป็นขวัญดาว ฝันฉันฝันสักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออจะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น ติดดาวที่บ่ากลับมาให้ชม ดูน่านิยม ทุกสังคมกล่าวชมหอมกรุ่น อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูลกับคนรักคุณเป็นขวัญดาว ฝันฉันฝันสักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออ จะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น ติดดาวที่บ่ากลับมาให้ชม ดูน่านิยม ทุกสังคมกล่าวชมหอมกรุ่น อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูล กับคนรักคุณ เป็นขวัญดาว
ผม เหลืออาทิตย์กว่าเนาะให้ฝากน้องๆว่าถ้า ผมไม่เคยถูกตั้งกรรมการตั้งแต่รับราชการมานี่นะแล้วก็ไม่เคยขังลูกน้องแต่เพียงแต่ว่าขอให้น้องๆทุกคนน่ะรู้หน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอ่ะ หน้าที่เป็นหน้าที่รู้จักแบ่งแยกเท่านั้นก็ถือว่าจบชีวิตราชการได้ละไปได้สวยครับขอบคุณครับ
จากศูนย์นครน่านแจ้ง ทุกสถานีในโอกาสที่กับผมร้อยตำรวจเอกพงษ์ชัย พิงเสน ได้ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์191 ตลอดระยะเวลา 20 ปีครับก็ได้รับความร่วมมือ รับแจ้งเหตุแล้วก็แจ้งไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของท่าน ด้วยความเรียบร้อยตลอดมาความมาตรฐาน ของเจ้าที่ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนให้เป็นดังสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ขอขอบคุณตลอลูกข่ายทุกสถานีและ ที่ให้ความ เอื้อเฟื้อสนับสนุนกิจการของศูนย์191ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ด้วยดีตลอดมา ขอบคุณครับผม
ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูล กับคนรักคุณ เป็นขวัญดาว